สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมในคลิปวิดีโอนี้นะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะ วันนี้จะมาให้กำลังใจและฝากถึงนะคะ คนที่เคยทำร้ายความรู้สึกนะคะ คนที่เคยรักมากเนาะที่เคยจากเราไปนะคะ ในไพ่ใบนี้ก็คือตอนตอนมีกันอยู่ทำไมไม่รักษาไม่ดูแลกันให้ดีเนาะมาเห็นค่าหรือมันนึกเสียดายตอนนี้มันอาจจะสายไปแล้วนะคะ ฝากถึงคนที่เคยทำไม่ดีกับแฟนไว้หรือคนรักนะคะ ในอดีตในในอดีตหรือที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะขอให้ลูกดวงที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นพลังงานหรือเป็นกำลังใจให้คุณก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนนะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลแล้วนึกถึงใบหน้าแฟนคนที่เรารักนะคะเนาะคนที่เราเคยมีปัญหามีปมขัดแย้งกันอยู่ในอดีตที่ผ่านมาหรือเลิกลากันไปแล้วนะในไพ่ใบนี้จะมาคิดถึงหรือมาเสียดายอะไรกันตอนนี้เนาะก็คือแบบตอนตอนมีกันอยู่ไม่รักษาเราไว้นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะขอให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำนะคะหมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่นะ อ่าจะเปิดเพิ่มหรือไม่เพิ่มเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะคะขอดูพลังงานรวมก่อนเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะตอนมีไม่รักษากันไว้เนาะอาจจะมาเสียดายอะไรตอนนี้มันอาจจะไม่ทันแล้วนะคะที่หมอบอกเนาะอ่ามาดูกันเลยค่ะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะเราคาดหวังกับเขาที่อยากจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันค่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันนะคะ มีเหตุการณ์ทำให้เราเกิดการเข้าใจผิดการยุติจบความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่ก็ได้ที่จะเกี่ยวข้องอาจจะเป็นทั้งพ่อแม่ฝ่ายเราและพ่อแม่ฝ่ายคนที่เรารักในอดีตนะคะที่เขาทำไม่ดีกับเราเนาะเราเกิดการขัดแย้งการจบการยุติจบความสัมพันธ์หรือการเลิกลาการหย่าร้างได้ในไพ่ใบนี้นะคะมีปากมีเสียงทะเลาะกันการขัดใจการไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะรู้สึกเหนื่อยๆจมอยู่กับเรื่องเดิมๆสิ่งเก่าๆนะคะในไพ่ใบนี้เนาะแล้วไปแบบ ไม่หวนกลับไปแบบปุ๊บปั๊บฉุกละหุกอยู่ดีๆปุ๊บปั๊บไปเลยก็ได้หรือบางกรณีอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องบุคคลที่สามมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะในไพ่ใบนี้แล้วรู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะคนที่จากเราไปเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาไปแล้วเขาจากเราไปแล้วเขาต้องได้ดีกว่าเขาต้องเจอคนที่ดีกว่าเราลักษณะบางทีเราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เอาเราอาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกเป็นคนที่คอยห่วงดูแลเขามากเกินไปเขาไม่ชอบคนที่ดีเกินไปก็ได้ในไพ่ใบนี้นะคะเรามันดีเกินไปใช่ไหมอ่าวันนี้ไม่เป็นไรไพ่อันนี้เป็นไพ่กำลังใจค่ะให้กลับมารักตัวเองก่อนนะคะวันนี้บางคู่บางกรณีที่ยุติจบความสัมพันธ์กับคนรักคนครั้งเก่าไปแล้วนะคะคุณเปิดใจค่ะคุณเจอชาวต่างชาติต่างภาษาไปแล้วในบางกรณีจดทะเบียนสมรสแต่งงานโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศแล้วค่ะเนาะบางคนไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะบางคนใช้ชีวิตคู่ที่ดีมีความสุขแต่มันมีบางครั้งที่หวนขึ้นมาหรือว่าเลื่อน Facebook เลื่อน TikTok เลื่อน Story นะคะบางทีไปเจอคนรักในอดีตก็ได้แบบเขามีความชีวิตที่ไม่ดีผิดหวังเสียใจหรือว่าเขาดำเนินชีวิตไปด้วยทางที่ผิดๆก็ได้ค่ะบางคนกินเหล้าเมายาติดหยูกติดยาสำมะเลเทเมาหรือว่าหมดเนื้อหมดตัวนะคะเพราะผู้หญิงคนรักที่เขาไปติดนะคะติดพันคิดว่าจะมีดีแต่สุดท้ายไม่ใช่ก็ได้ในไพ่ใบนี้คุณเติบโต นะคะ และเจอคู่ที่ใช่คู่ที่ดีแล้วนะคะ วันนี้คุณรู้สึกสบายใจ ไม่จมปักกับสิ่งเก่าๆแล้ว ยิ้มรับสิ่งที่ใหม่ๆนะคะ คนรักคู่ครองคนในปัจจุบันเป็นคนดีมีศีลเสมอคุณนะคะ เขา support ดูแลช่วยเหลือปลดภาระหนี้สินจากคนเก่าแฟนเก่าเราก็ได้ ที่เราเป็นภาระหนี้สินแล้วเราช่วยเหลือค้ำคูณเขาอยู่นะคะ ในอดีตเนาะ ตอนนี้คุณดูดีขึ้นนะคะ คุณดูดีขึ้น มีความสวยความหล่อขึ้นจากที่แฟนเก่าเลิกลาไปแล้วนะคะ ที่จบความสัมพันธ์ไปแล้ว หมอมองว่าพลังงานค่อนข้างจะดี แต่คุณแค่มีความบางทีมันมันมันอาจจะมีเสี้ยวอารมณ์ความรู้สึกที่นึกถึงขึ้นมาบ้าง แต่ตอนนี้คนเก่าคิดถึงนะคะ คิดถึงพยายามอยากเจออยากพูดคุยหรือบางบางกรณีเนี่ยมันนึกเสียดายค่ะ อยากจะกลับมาดูแลเราแต่มันไม่ทันแล้วเนาะ พอเราเปิดใจให้คนใหม่ไปแล้ว คนใหม่ๆที่เข้ามาก็คือเขาพร้อมที่จะรับในการเป็นตัวเรานะคะ ไม่ต้องไปแต่งแต้มสีสันอะไรทั้งสิ้น รักที่เป็นตัวคุณเอง บางคนบางกรณีเนี่ยที่หมอบอกมีลูกมีเต้าด้วยกันค่ะ มีลูกกับแฟนแฟนคนปัจจุบันแล้วนะคะ อดีตก็คืออดีตเนาะ มันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วในไพ่ใบนี้ แต่เหลือแค่ความทรงจำค่ะ เอาไว้ซึ่งกันและกันในไพ่ใบนี้ เก็บความรู้สึกความทรงจำไว้ในอดีตนะคะ ที่มันผ่านไปแล้ว บางคนบางกรณีความรู้สึกเหมือนตายทั้งเป็นด้วยซ้ำค่ะ ที่อยู่กับคนที่เลิกลากันไปค่ะ เขาทำความทุกข์ใจความเสียใจนอนร้องไห้นะคะ กินไม่อิ่มนอนไม่หลับนะคะ บางทีไม่สามารถพูดบอกกับใครได้ อ้อนวอนก็แล้ว ขอร้องเขาก็แล้ว สุดท้ายเขาก็ไปนะคะ เขามั่นใจในตัวเองเนาะว่าเขาไปเจอคู่เขาจะดีกว่าเราลักษณะประมาณนี้ค่ะ มันก็เป็นวิบากกรรมหรือเวรกรรมที่เขาทำกับเราด้วยนะคะ ปัจจุบันเนี้ยจะบอกบางคนบางกรณีเนี่ยสิ้นเนื้อประดาตัวเป็นหนี้เป็นสินนะคะ หรือว่าต้องขายที่ดินบ้านจำนองลักษณะประมาณนี้ค่ะ เพราะหมดเงินหมดทองกับเรื่องผู้หญิงนะคะ หรือว่าผู้ชายก็ได้ไป support ผู้หญิงมากเกินไป ผู้หญิงเข้ามา support ผู้ชายมากเกินไปก็ได้ในไพ่ใบนี้มันเป็นได้หมดนะคะ ที่หมอบอกเนาะ วิบากกรรมที่เขาได้รับมันต้องชดใช้กันนะคะ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะในไพ่ใบนี้เราอโหสิกรรมให้เขาแล้วเราก็จะเจอชีวิตที่ดีคู่ที่ใช่นะคะ เพราะบางคนบางกรณีเนี่ยโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศต่างแดนที่หมอเห็นค่อนข้างจะมีความสุขความสมบูรณ์นะคะ อะไรที่เราไม่เคยได้จากคนเก่าคนใหม่เขาให้เราทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องร้องขอเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่รักและเขาเรียกอะไรรักและซื่อสัตย์กับความรักมาก ถ้าเกิดว่าไม่ผิดหวังเสียใจจริงๆเนี่ยคุณยังรู้จักรักตัวเองไม่เป็นในไพ่ใบนี้พอตอนวันนี้เรารู้แล้วว่าการที่เสียคนคนนึงไปที่เขาไม่ได้รักเราอ่ะคุณกลับมารักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น วันนี้สิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่แล้วค่ะ ความสำเร็จสมหวังนะคะ แก้ไขปัญหาอุปสรรคคุณผ่านไปได้แล้วคุณจะเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันนะคะ เข้ามา support อาจจะมีฐานะมีความมั่นคงเลยค่ะ ค่อนข้างจะดีเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยนะ ยิ้มรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะเนาะมาเสียดายตอนนี้มันก็สายไปแล้วค่ะคนเก่าเนาะอ่าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คนที่เคยทำร้ายจิตใจทำร้ายแฟนถ้ามีโอกาสหรือเจอกันหรือแม้แม้กระทั่งการพูดคุยกันแชทก็ หมออยากแนะนำเนาะให้คุณรับฟังอดีตของคุณนะคะ ให้เขาอโหสิกรรมให้เขาไปนะคะ เขาจะได้หมดเวรหมดกรรมจากเราและหลุดพ้นไปนะคะ อาจจะมีแค่ความคิดถึง อาจจะมีความห่วงบ้างเพราะเห็นได้ยินข่าวจากเขามาหรือคนรู้จักเพื่อนมาเล่าให้ฟัง ก็ขอให้เป็นพลังงานด้านที่ดีนะคะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะ ขอให้คุณพบเจอคนที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ขอให้มีความสุขนับจากนี้เป็นต้นไปและรักตัวเองให้มากๆนะคะ หมอเชื่อว่าทุกคนมีความดีในตัวเองค่ะ บางคนที่เขามองไม่เห็นความดีเราก็ปล่อยมันนะคะ ถือว่าเราอยู่กับเขาเราทำดีที่สุดแล้ว ถ้าวันนี้เขาไม่เห็นค่าเขาจะมาเสียดายที่หลังมันก็สายไปแล้วค่ะอ่ะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ